สวัสดีค่ะ วันนี้มาคลิปสั้นๆนะคะ คือถ้าใครลืมแต่งหน้าแล้วบังเอิญว่าต้องการที่จะ ใช้หน้าด่วนในให้ดูดีเนี่ย ก็เลยวันนี้บังเอิญว่าเจอสถานการณ์นั้น ก็เลยจะลองซื้อของที่ถูกที่สุดที่เราหาได้ แล้วก็หาได้ง่าย แล้วก็แต่งหน้าได้เลยนะคะ ก็เริ่มจากนี่เลย ซื้อของ in2it มาทั้งหมดนะคะ หาซื้อได้ที่บูธ เดี๋ยวหยิบให้ดู นะคะ 1,000 กับ 97 บาทนะคะ สิ่งของที่ได้มานะคะ ก็จะมีเป็น BB ครีมนะคะ อันนี้แถมเป็นคู่กัน 2 อันเลยกับแป้งนะคะ 1 คู่ซื้อมาแกะใหม่ๆเลยเนาะ 1 เราจะรีวิวอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อให้เราทันต่อสถานการณ์ มีก๊อซ1อันนะคะ อันนี้มาทั้งกล่องอีกเหมือนกัน เพิ่งแกะเมื่อสักครู่เลย เป็น Color Shine Lip Gloss นะคะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้เราจะเป็นซื้อของถูกจริงๆ รับรองว่า มันคุ้มกับการที่เราจะซื้อภายในทันทีแต่งในทันทีนะคะ เป็นลิปอายไลเนอร์แบบสีดำกับอายไลเนอร์นี้เขาแถมมาเป็นแบบแถมมานะคะ ราคาก็100 กว่าบาท แล้วก็อีกอันนึง เป็นเขียนคิ้ว มี2อันอีกเหมือนกัน มีสีน้ำตาลกับสีดำ100 กว่าบาทอีกเช่นกัน แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นปัดแก้มก็ซื้อมาเลยสีหนึ่ง ทีนี้เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเราจะใช้เวลากันรวดเร็วที่จะต้องออกไปพบปะผู้คนบังเอิญว่าเราไม่ได้พกเครื่องสำอางแล้วก็ไม่ได้พกอะไรออกมาเลยอะค่ะ วันนี้ก็พอดีว่าเดี๋ยวต้องไปเจอคนนะคะ ซึ่งปกติคิดว่าคงไม่ต้องเจอใครก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากอะค่ะ ให้หน้ามันได้พักบ้าง อันนี้มีรอยสิวมีอะไรนะคะ ก็ลงเขาเป็นเบจอะค่ะ รุ่นนี้สีSheer Natural 02 Glow Golden นะคะ ก็ลง BB ไป คิดว่าแต่งได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ถ้าใครประสบปัญหาแบบนี้ก็คงจะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเหมือนกัน นี้ยังอยู่บนรถอยู่นะคะ ลง BB ก่อนหน้านิดนึงนะคะ ขอลง BB ก่อนเนาะ พอลง BB เสร็จแล้วเนี่ย ถึงจะมีสิวก็ เราแต่งหน้าเพื่อให้มันพอดูได้นะคะ เพราะว่าเราแค่ต้องการที่จะให้เราดูเฟรชขึ้นเท่านั้น แล้วเหตุผลที่เลือกซื้อเป็น in2it 1 เนื่องจากราคาถูกหาซื้อง่าย ก็คืออันนี้ไปซื้อที่บูธมา บางคนก็ไปซื้อที่วัตสันก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือราคาถูกแล้วก็สามารถใช้ได้หลายๆงาน บางทีอาจจะไม่ได้ใช้แค่วันนี้วันเดียวอะนะคะ เราก็ยังเอาไปประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันได้ เป็นแบรนด์ที่ กลางๆ ถึงแม้จะไม่ได้แย่มาก แล้วก็ไม่ได้ดีจนหาซื้อลำบาก ซื้อง่ายๆ ซื้อไวๆ ใช้ได้เลยนะคะ หน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ใช้แป้ง อันนี้เขาแถมมา มันเป็นแพ็กเกจคู่กับตัวตะเกียค่ะ นี่เลย เป็นแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่น ขยับมา ก็แปรงไม่มี ก็ใช้อันนี้เลย แถมมาสะดวก ตรงที่คอนิดนึง บางทีมันขอบไม่เห็นไม่ชัดอะค่ะ ขอดูกระจกหน่อยเนาะ โอเค อ๋อ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้เห็นชัดๆแล้ว มันมีวิ้งในตัวด้วยอะค่ะ มันปัดแล้วมันดูโกลขึ้นมาทีเดียวเลย 4 นาทีแล้วค่ะ โอเค แป้งเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็คือปากแห้งอยู่แล้ว เราไม่ได้มีลิปหลายสี เราใช้สีเดียวเลย อันนี้เป็นสีออกนุดๆนิดนึงอะค่ะ บีบออกมา สีนุดๆนะคะ กลิ่นหอมเหมือนสตรอเบอรี่ค่ะ ทาไปก่อนเลยเพราะว่าปากค่อนข้างแห้งนะคะ มันก็สีอ่อนๆนะคะ ทีนี้ ที่สำคัญที่สุดคิดว่าเป็นอายไลเนอร์ เหตุผลที่เลือกคืออายไลเนอร์เป็นหลักเลยนะคะ สีดำตัวนี้เดิมทีใช้อยู่แล้วชอบอยู่แล้ว เพราะว่า มันใช้ง่ายกันน้ำ แล้วก็ล้างง่าย เดี๋ยวขอใช้กระจกนิดนึงดีกว่าเนาะ ไม่มีเลย บางทีสงสัยจะต้องทิ้งเครื่องสำอางไว้บนรถบ้างนะคะ บางทีรีบๆอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ อีกข้างหนึ่ง ใครยังไม่ค่อยถนัดก็ค่อยๆฝึกนะคะ เรื่องการเขียนอายไลเนอร์ ส่วนตัวเราชอบ ข้างนี้จะไม่ค่อยถนัดเพราะอะไร เพราะว่าเป็นคนถนัดซ้ายค่ะ ข้างนี้กรีดนานนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เขียนหนานิดนึงนะคะแล้วก็ หลับตาไว้ก่อนมันยังไม่ค่อยแห้งพอดีเขียนหนาค่ะ เราแค่ต้องการแต่งหน้าให้สามารถ ดูได้นะคะแล้วก็อันนี้ เขาแถมมามีสีดำมันเป็นที่เขียนคิ้วเราก็จะมาประยุกต์ใช้กับที่เขียนใต้ตา เนื้อก็นิ่มดีนะคะแล้วก็เราก็ใช้ตรงรูปหัวตัดอะค่ะเขียน หรือถ้าบางคนเนี่ยจะประหยัดกว่านี้ได้คือว่าไม่ได้ใช้บ่อยอยู่แล้วจริงๆซื้อ อันนี้อันเดียวเลยก็ได้นะคะมันจะได้ทั้งคิ้วได้ทั้งตาเราอาจจะใช้เขียน เป็นขอบตาด้านบนแทนอายไลเนอร์แบบน้ำได้ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม ขาดอันนี้ไม่มีคิ้วตอนนี้ไม่มีคิ้วไม่ได้อันนี้ใช้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล อันนี้ไม่มีกระจก เห็นไหมคะ ส่วนตัวนิวคิดว่าคิ้วกับ ตาโดยเฉพาะอายไลเนอร์ค่อนข้างสำคัญนะคะสำหรับตัวเองแล้วเนี่ย เขียนก็ประมาณนี้นะคะ ไม่เลย แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวก็เขียนคิ้วแบบนี้ค่ะ อ่ะอันนี้เสร็จแล้ว เห็นไหมอันนี้ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เปลี่ยนเพลงหน่อย โอเคลายนิดนึง ลายดั้งนิดนึง อันเดียวจบได้นะคะ อุ้ยหัก ตะไคร่ตะกี้บิดมันผิดด้านนะคะ นี่หัก โอเคแล้วก็ ปัดออกมาหน่อย เห็นไหม โอเคอยู่นะ แล้วก็ มันโอเคแล้วค่ะตอนนี้หน้าก็ไม่โทรมแล้วแต่ขอแป้งอีกนิดนึงนะคะ ตะกี้ที่ ลงดั้งไป นี่ตรงนี้ ลงที่คอด้วยนะคะ ตบตบตบหน่อย อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ปัดแก้มค่ะสุดท้ายละ สี 03 ค่ะ ออกส้มๆพีชๆนิดนึงนะคะ ก็ใช้เป็นรุ่นที่ซื้อมาเป็นแบบมีแปรงเล็กๆไปเลยเพราะว่านี่ออกมาแบบว่าไม่มีอะไรเลยอะค่ะปัดปัดปัดอุ้ยหล่น ปัดปัดปัดเคาะเคาะเคาะหน่อยนะ แล้วก็ นี่ปัดเป็นวงตรงนี้ โอ้มีกระจกด้วย นี่ เสียดายเลย ความปกปิดก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะคะมันก็จะมีรอยสิวเห็นอยู่เพราะว่าจริงๆตอนนี้เป็นรอยสิวอยู่ชัดอยู่แล้วอะค่ะ ก็ขอปัดเป็นอย่างนี้นิดนึง รูปตัว E คือจริงๆอันนี้เราก็จะไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นในการเสริมนะคะเราก็จะใช้เป็นตัวนี้แหละ สีเดียวปัดเป็นรูปตัว E โอเค เสร็จแล้ว ขอเก็บคิ้วนิดนึงนะคะ ตะกี้ไม่มีกระจกก็เลยมองไม่ค่อยสะดวกทีนี้ก็สบายขึ้นนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาอยู่ประมาณถ้าเราไม่ได้คุยไปด้วยก็น่าจะไม่เกิน10นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เลือกซื้อสินค้าก็แป๊บๆ สามารถซื้อได้เลยนะ ก็แค่นี้ก็สามารถไปต่อได้แล้วหน้ามันก็โอเคดีขึ้นจากตอนแรกเยอะเลยนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆมีอะไรที่ต้องเร่งรีบแบบนี้ก็ลองหาแบรนด์ที่ตัวเองชอบซื้อได้ง่าย ซื้อถูกก็ซื้อมาใช้ได้อีกเนาะ บ๊ายบาย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ